สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุดินทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนช่องหมอโต๊ดกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปในวันที่คุณจากมาเขารู้สึกยังไงในตอนนี้ของชาวธาตุดิน ธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี่ยเป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วย สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอไพ่พลังงานสิบใบให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรในวันที่คุณจากมาเขารู้สึกยังไงในตอนนี้ พลังงานไพ่ใบแรกเป็นพลังงานของไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาโชคชะตากำลังที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ กงล้อแห่งโชคชะตาการเวลาวันเวลา เป็นพลังงานของความน้อยใจกับสิ่งที่ผ่านมานะอาจที่จะมีพลังงานความน้อยใจกับความรู้สึกที่เราเติมเต็มให้กับใครสักคนหนึ่ง ทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่ง ไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในสิ่งที่เราทำให้นะครับ มีพลังงานของ The Fool เป็นพลังงานของความไม่เอาใจใส่ เป็นพลังงานของคนที่ไม่ได้ให้สถานะแก่เราก็ได้ หรือมีพลังงานของความเจ้าชู้ ความหลอกลวง หรือมีพลังงานของคนที่ไม่ได้สนใจ ไม่ได้แคร์ซึ่งกันและกัน ไม่ได้วางแผนถึงอนาคตก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของห้าถ้วยความผิดหวังความเศร้าความเสียใจถ้วยที่มันล้มแล้วก็คืออารมณ์และความรู้สึกที่ผิดหวังที่เสียใจไปแล้วการที่โฟกัสถึงถ้วยที่ยังไม่ได้ล้มก็คืออารมณ์และความรู้สึกในตัวของเรา ก็คือหัวใจของเราการที่ดูแลตัวของตัวเองการเห็นคุณเห็นค่าในตัวของคุณนะครับ เป็นไพ่พลังงานของอดีตที่ผ่านมาความมั่นคงการที่เหมือนมีพลังงานของการที่เราเป็นฝ่ายที่ สร้าง สร้างอยู่ฝ่ายเดียวทำอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้นะครับ มองถึงความมั่นคงต่างๆของคุณนะครับ เป็นไพ่พลังงานของการเริ่มต้นใหม่ Eight of Cups การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ การเริ่มต้นสิ่งดีๆ หรือพลังงานของการพบเจอโอกาสแห่งความรักที่เข้ามาเริ่มต้นซึ่งกันและกันก็ได้นะครับ มีพลังงานแห่งการที่พยายามกับการที่ผ่านมา ความพยายามที่จะประคับประคองในความรักในความสัมพันธ์กับอดีตที่ผ่านมานะอาจที่จะมีพลังงานการวนกลับการหวนคืนนะครับ เป็นไพ่พลังงานของการที่สิบเหรียญเนี่ยความมั่นคงทางด้านการเงินทรัพย์สินเงินทองของมีค่าที่เพิ่มขึ้น มีพลังงานความมั่นคงทางด้านการเงินในช่วงนี้ของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ เป็นไพ่พลังงานของ The Tower ในความคิดอาจที่จะมีพลังงานการที่ยังรู้สึกถึงความแตกหัก ความพัง หรือกับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะมีพลังงานความรู้สึกที่ ผิดหวังอยู่ก็ได้นะกับความรู้สึกกับการจับได้การโป๊ะแต่ความรู้สึกที่มันพังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาไม่ได้นะครับมีพลังงานของไพ่ขัดแย้งนะเป็นไพ่พลังงานของห้าไม้เท้าเนี่ยพลังงานของความขัดแย้งความไม่เข้าใจการที่มีบุคคลที่สามเอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่ ญาติน้อง นะอาจที่จะมีพลังงานการที่บุคคลอื่นเอาปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้ของชาวธาตุ ดินนะครับเป็นไพ่พลังงานของความผิดหวังความเศร้าความเสียใจสามดาบคือมีพลังงานของการที่เราอาจที่จะตกอยู่ในสถานการณ์มือที่สามก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของการที่เรา ไม่เข้าใจกันคำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจซึ่งกันและกันก็ได้นะนะ ที่จะมีพลังงานแห่งการที่เรา มีพลังงานแห่งการ ยืดหยุ่น ในตัวของตัวเองการค้นหาตัวตนที่แท้จริงของคุณความรู้สึกที่เข้มแข็งขึ้นความรู้สึกที่จะก้าวไปข้างหน้าการที่มองไปข้างหน้าของเรานะครับเป็นไพ่ของการที่ปลดปล่อยและก็ความรู้สึกการตื่นรู้ความเป็นอิสระในตัวของตัวเองเป็นพลังงานความเข้มแข็งความสุขที่อยู่กับตัวเองในทุกๆวันเห็นคุณเห็นค่าในตัวของตัวเองนะครับ มีไพ่ของฮารากัสเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ในช่วงนี้อาจที่จะมีพลังงานของการที่ผิดแผนไปมั่งก็ได้นะที่จะมีที่ไม่ได้คาดคิดนะ ที่เป็นพลังงานของการที่เราอาจที่จะเป็นบททดสอบในตัวของเราเพื่อทำให้เราเข้มแข็งขึ้นเพื่อทำให้เราก้าวเดินต่อไปยังจุดหมายที่มั่นคงของเราก็ได้นะครับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับเป็นพลังงานของไพ่เซลติคอสสิบใบเป็นไพ่พลังงานของไพ่ใบแรกเป็น Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลาสิ่งดีๆกำลังที่จะเข้ามาหรือมีพลังงานการที่เราอาจที่จะมองถึงปัจจุบันวางแบบแผนถึงปัจจุบันเพื่อถือส่งถึงผลอนาคตในข้างหน้าของเราอดีตที่ผ่านมาแล้วมันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้ปัจจุบันคุณจะดูแลตัวของตัวเองจะเอาใจใส่ตัวของตัวเองนะครับเป็นไพ่พลังงานของการที่มีพลังงานของการที่มีทรัพย์สินเงินทองที่เพิ่มขึ้นมีพลังงานของช่วงนี้ โอกาสแห่งการพบเจอโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักอาจที่จะมีไพ่ของคนที่อายุน้อยกว่ากันก็ได้เป็นพลังงานของชาวกรกฎลัคนากรกฎธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุดินกันพฤษภมังกรมีพลังงานของคนที่เคยทำให้เราผิดหวังเคยทำให้เราเสียใจอยากที่จะวนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของการที่เราอาจที่จะกลับเข้ามาดูแลตัวของเราเองโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ในตัวของคุณนะครับขอดูไพ่พลังงานของอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะครับ เป็นไพ่ของ The Star ความสุขความสมหวังความมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองเป็นชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์เป็นพลังงานของการที่เราเทกับปัญหากับความรู้สึกกับความทุกข์กับความเศร้ากับความเสียใจลงสายน้ำไปและการกลับมาเห็นคุณเห็นค่าการกลับมาดูแลตัวของตัวเอง The Lover ห้วงแห่งความรักการเริ่มต้นความรักนะอาจที่จะมีพลังงานของความมีเสน่ห์ในตัวของตัวเองนะครับการนิ่งการพักผ่อนให้กับตัวของตัวเองมีไพ่ของการที่มีสองถ้วยเนี่ยเป็นคนที่อาจที่จะเข้ามาเติมเต็มในอนาคตกาลเวลาจะนำพาคู่คนที่ใช่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับเราจะกำหนดกำหนดวันเวลาไม่ได้ว่าจะได้เจอพบเจอคนคนนี้ในวันไหนถ้าได้พบแล้วอ่ะคุณจะสัมผัสถึงความอบอุ่นในหัวใจและโอกาสแห่งการเติมเต็มในหัวใจต่างฝ่ายต่างมองตาแล้วรู้ใจต่างฝ่ายต่างหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันและกันนะอ่ามีไพ่ของคิงถ้วยเป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับในอนาคตอาจที่จะมีไพ่ของการที่ พบเจอคนที่เข้ามาคอย support คอยดูแลคอยเอาใจใส่ซึ่งกันและกันหรือกับอดีตที่ผ่านมามีคนที่คิดถึงก็ได้อยากจะกลับเข้ามาถือความรัก คุณคือคนที่คอยบอกเขาคอยเตือนเขาคอยเอาใจใส่เขาคอยทุ่มเทเพื่อเขาก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของ The Magician ผู้รู้การริเริ่มการหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองเป็นคนที่ชอบเรียนรู้และหาโอกาสการพัฒนาตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอหาความรู้ในรอบๆตัวของคุณก็ได้นะครับเป็นพลังงานของคนที่วางแบบแผนวางเป้าหมายให้แก่ตัวของตัวเองเป็นพลังงานของคนที่พูดเก่งคุยเก่งก็ได้นะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของตัวเองนะครับเป็นครอบเป็นครัวนะมีพลังงานความเป็นครอบเป็นครัวอยากที่จะวนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับกับอดีตที่ผ่านมาความทุ่มเทความพยายามทำเพื่อใครสักคนหนึ่งอะแต่สิ่งที่ได้กลับมามันช่างน้อยเหลือเกินในความรู้สึกที่ทิ่มแทงใจซึ่งกันและกันนะเป็นไพ่แห่งการเลิกลาการหย่าร้างทัศนคติที่ไม่ตรงกันต่างฝ่ายต่างไม่ยอมซึ่งกันและกันแต่มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ถอยออกมาในความรู้สึกความเข้มแข็ง The Emperor ชาวเมษลัคนาเมษเป็นพลังงานของต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมเป็นไพ่ของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้ของชาวธาตุดินก็ได้นะครับเป็นพลังงานความรับผิดชอบที่มากขึ้น การเพิ่มพูนของ ความรู้ใหม่ๆของคุณองค์ความรู้ในตัวของคุณก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของการที่นิ่งอยู่ในบัลลังก์ความชัดเจนในตัวของเราเองมีคนที่คิดถึงวันเวลาที่คุณเคยเหมือนเป็นพ่อดูแลลูกเป็นคนที่เอาใจใส่กันเป็นคนที่เติมเต็มในหัวใจเติมเต็มซึ่งกันและกันก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานแห่งการช่วงนี้อาจที่จะไป เดินทางบ่อยนะมีไพ่แห่งการเดินทางเข้ามานะครับเป็นไพ่พลังงานของ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คำอธิษฐานขอพรของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณหรือการที่มีสติ ในตัวของคุณในทุกๆวันเพื่อแก้ปัญหาว่าปัญปัญหาที่เข้ามาเนี่ยอาจที่จะต้องใช้สติในการคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับหรือมีพลังงานของไพ่พระเนี่ยเป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำอธิษฐานขอพรของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาคนที่มีศีลที่เสมอกันเข้ามาเติมเต็มในหัวใจเติมเต็มในความรักในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับ หรือช่วงนี้อาจที่จะไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิหรือฟังเทศน์ฟังธรรมหรือศาสนาที่คุณนับถือก็ได้นะ มีพลังงานของการที่ตื่นรู้นะครับเป็นพลังงานความไม่เติมเต็มพลังงานความไม่เอาใจใส่เดทจบเลิกลาจบเพื่อเริ่มต้นบางอย่างในตัวของเราความรู้สึกที่อันมันอาจที่จะปลดปล่อยกับความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการที่เหมือนมีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยคุ้มครองชาวธาตุดินอยู่จะปรับเปลี่ยนนะกงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลา ปัญหาต่างๆจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นปัญหาต่างๆจะคลี่คลาย ไปอย่างที่คุณ เข้มแข็งกับตัวของตัวเองนะครับเป็นการ ที่จบบางอย่างเริ่มต้นบางอย่างในตัวของตัวเองนะอ ขอดูไพ่พลังงานปัจจุบันนะครับ ในวันที่คุณจากมาเขารู้สึกยังไงอะที่จะมีพลังงานของการที่ไม่ได้แคร์ในความรู้สึกก็ได้นะเพราะมีไพ่พลังงานของ The Fool เป็นปัญหาที่เขาเป็นคนก่อไม่ได้สนใจไม่ได้คิดที่จะแก้ไขปัญหาพัฒนา อะไรเลยก็ได้เพราะมีไพ่ของ The Fool นะครับเป็นไพ่พลังงานของความผิดหวังความเสียใจการจับได้การโป๊ะแต่เป็นคนที่ อาที่จะคบไปเรื่อยไม่ได้ให้สถานะแก่เราในความรู้สึกมีนะอ่าที่จะโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆที่ กำลังที่จะเข้ามาให้กับเราเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองนะครับอขอดูไพ่พลังงานปัจจุบันนะเขารู้สึกยังไง Wheel of Fortune นะครับ กงล้อแห่งโชคชะตาเขาอาจที่จะมีไพ่แห่ง Wheel of Fortune เนี่ย อาจที่จะรู้สึกนะอาจที่จะในวันเวลาที่เขาอาจที่จะไม่ได้แคร์ในความรู้สึกซึ่งกันและกันในวันเวลาที่เสียคุณไปในวันเวลาที่เสียคนที่เคยดูแลเขาคนที่เคยเอาใจใส่เขาในความรู้สึกตอนนี้เขาอาจที่จะมีพลังงานความรู้สึกที่ผิดหวังในความรู้สึกของเขาอยู่ก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของไพ่ Victory ในวันเวลาที่คุณเดินจากออกมากับความรู้สึกต่างๆเขาและกับความรู้สึกที่ผ่านมาคุณคือคนที่ดีที่สุดคุณคือคนที่เอาใจใส่เขาดีที่สุดดูแลทุกๆอย่างดูแลและเอาใจใส่เขาทุ่มเทเพื่อเขานะครับคิดถึงวันเวลาที่เราเคยสร้างอนาคตคิดถึงวันเวลาที่เราเคยพูดถึงเรื่องอนาคตวางแบบแผนวางเป้าหมายการมีความฝันด้วยกันมีการที่เรามองการไกลไปด้วยกันก็ได้นะคิดถึงวันเวลาดีๆที่เคยทำให้แก่กันและกัน ในวันเวลาที่เขาอาจที่จะ ตอนนี้เขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่จะต้องคิดเยอะคิดมากในความรู้สึกของของเขาแล้วก็ได้นะครับเป็นไพ่พลังงานของการที่ อยากที่จะวนกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งในความรักในความสัมพันธ์ เป็นไพ่ของ The Fool การหลุดพ้นการเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวเอง ความเป็นอิสระในการพัฒนาการกับความรู้สึกแล้วก็ได้นะ มีไพ่ของการที่เราอ่าที่จะมีไพ่ The Fool เนี่ยเป็นพลังงานของความเป็นอิสระในตัวของเรา การเริ่มต้นใหม่ทุกๆทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ เริ่มต้นที่ศูนย์ใหม่ได้เสมอนะครับ ในความรู้สึกต่างๆของเรา ในการที่เราเป็นอิสระในความรู้สึกโอกาสใหม่ๆ โอกาสดีๆ โชคชะตาสิ่งดีๆกำลังที่จะเข้ามา การที่มีความรู้สึกที่ดีกับตัวของตัวเองนะ เป็นไพ่แห่งการเดินทาง Knight of Wands ความกระตือรือร้นความมุ่งมั่นความตั้งใจอย่างสิ่งที่คุณหวังในรอยยิ้มของคุณในความสุขของคุณกับการที่ผ่านมา โยนปัญหากับความรู้สึกทิ้งไปแล้วเก้าถ้วย เป็นไพ่พลังงานแห่งการโยนกับความรู้สึกโยนกับสิ่งต่างๆ ที่มันเป็นความทุกข์ความเศร้า ความเสียใจไปแล้วนะ เป็นไพ่แห่งคนที่รักเพศเดียวกันก็ได้ เป็นไพ่แห่งความไม่เติมเต็ม ไม่ได้เอาใจใส่กันก็ได้นะครับ Queen of Swords ราชินีแห่งลม ความเด็ดเดี่ยว ความเข้มแข็ง สายลมที่พัดผ่านก็คืออุปสรรคที่ผ่านไปแล้ว กับปัญหาต่างๆ มันก็ผ่านไปในความรู้สึกความเข้มแข็งและชัดเจนกับตัวของตัวเอง การฝ่าฟันต่ออุปสรรค ข้างหน้าของคุณ สิ่งต่างๆเนี่ยเราเหมือนการที่เราจะเผชิญหน้ากับความเป็นจริงและเข้มแข็งที่ตัวของเรานะครับ เป็นไพ่แห่งการหลุดพ้น Judgment เนี่ยเป็นไพ่แห่งการหลุดพ้นการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณการเป็นอิสระในตัวของตัวเอง มีไพ่ของ Judgment เนี่ยใครทำอะไรไว้จะได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้น พฤติกรรมและการกระทำต่างๆ จะส่งผล แก่คนคนหนึ่งนะอาอาจที่จะมีพลังงานการรู้ถึงผลแห่งการกระทำของคนคนหนึ่งในวันเวลาที่คุณเดินจากออกมา move on ออกมา ปัญหาบางอย่างจะต้องใช้กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจ ปัญหาบางอย่างอาจที่จะต้องใช้กาลเวลาที่คลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้น เป็นไพ่ของ Queen of Pentacles การเห็นคุณเห็นค่าทรัพย์สินเงินทอง ในอนาคตของคุณก็ได้การวางแบบแผนการวางเป้าหมาย ความนิ่งความมีเสน่ห์ความสดใสความร่าเริงความสุขในตัวของตัวเองนะครับเป็นพลังงานของราชินีถือเหรียญเนี่ยเป็นคนที่มั่นคงนะอ่าหัวใจที่มั่นคง หัวใจที่แข็งแกร่งในตัวของคุณนะครับเป็นไพ่พลังงานของการที่ปล่อยกับความรู้สึก ปล่อยไม้เท้าหนึ่งไปละการถือไม้เท้าของเราสู่อนาคตใหม่ๆของเราสิ่งต่างๆของเราความสุขของเราซะมากกว่าแล้วก็ได้ความมั่นคงต่างๆนะมีไพ่ของ The Lover ห้วงแห่งความรักความจริงความชัดเจนความเท่าเทียมความยุติธรรมเป็นพลังงานของความคิดนะที่จะเป็นการที่กลับมาคิดกับสิ่งที่เราเขาทำไว้กับเรากับความที่ไม่ได้ชัดเจนซึ่งกันและกันการที่เหมือนมีคนที่อาจจะกลับเข้ามาเคลียร์ในความรู้สึกอยากที่จะวนกลับเข้ามากันอีกครั้งหนึ่งเพราะคุณคือคนที่เคยเป็นครอบเป็นครัวกันยังตัดกันไม่ขาดในความรู้สึกของเขาเขาอาจที่จะมีพลังงานการคิดบางอย่างในตัวของเขารู้ถึงผลแห่งการกระทำอยากวนกลับเข้ามาในความรู้สึกกันอีกครั้งหนึ่งแต่มันมีพลังงานของไพ่ Queen of Swords เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่เคยให้โอกาสไปแล้วไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งโอกาสมีไว้ให้กับคนไขว่คว้าโอกาสมีไว้ให้กับคนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไป เป็นไพ่แห่งการที่คุณอาจที่จะต้องเป็นฝ่ายที่จะต้องตัดสินใจเองว่ากับโอกาสเนี้ยคุณจะให้โอกาสเขาอีกหรือเปล่า หรือคุณนะที่จะตัดกับทุกๆสิ่งทุกอย่างเพื่อเริ่มต้นโอกาสแห่งความสุขของตัวเองก็ได้ โอกาสแห่งการเริ่มต้นทางเลือกมันเป็นของคุณนะครับ ชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะอ่าขอดูไพ่พลังงาน แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะครับ อ่าขอดูพลังงานไพ่แนวโน้มความสัมพันธ์ ห้าเหรียญนะครับ เป็นไพ่แห่งความโดดเดี่ยว ความอ้างว้าง ความเหน็บหนาว เขาอาจที่จะรู้สึกถึงความอ้างว้าง ความโดดเดี่ยวอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะ ในวันเวลาที่เขาอาจที่จะไม่แคร์คุณ แต่ตอนนี้เขาอาจที่จะรู้สึกว่ากับการที่เขาจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณ ทำไมมันถึงช่างยากจังก็ได้นะ เป็นเพราะตอนนี้คุณเข้มแข็งกับตัวเอง คุณชัดเจนกับตัวเอง แล้วก็ได้นะครับ เป็นไพ่แห่งการที่ไม่ได้หันกลับมามองซึ่งกันและกัน ไม่ได้แคร์ในความรู้สึกแล้วตอนนี้ก็ได้ของชาวธาตุดินนะ เป็นไพ่ของความเบื่อ ที่จะมีพลังงานของความเบื่อกับสิ่งที่ผ่านมา กับความกับการกระทำของคนคนหนึ่ง ที่มันอาจที่จะ ไม่ได้ดั่งใจอย่างที่เราหวังไว้อย่างที่เราคิดไว้นะครับ ปัญหาช่วงนี้อาจที่จะมีปัญหาความขัดแย้งเป็น ปัญหาที่เข้ามาอยู่ยังไม่ได้รับการแก้ไขยังไม่ได้รับการเคลียร์ใจซึ่งกันและกันก็ได้ ความชัดเจนการเดินทางไปข้างหน้าการฝ่าฟันต่ออุปสรรค ความเข้มแข็งในตัวของตัวเองโดยเฉพาะชาวกรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่น ต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมได้นะครับ เป็นไพ่ของการที่ Six of Swords เป็นพลังงานการ move on กับปัญหาทุกๆอย่างแล้วก็ได้นะติดแงกความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ ยังเอาใครออกจากความคิดไม่ได้หรือเปล่า เป็นพลังงานของความทุกข์ความทรมานในความรู้สึกอยู่ก็ได้นะครับ เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การตื่นรู้ในจิตวิญญาณในตัวของตัวเองนะครับ เป็นไพ่พลังงานของเขาอาจที่จะตื่นรู้อะไรบางอย่างในวันเวลาที่สายไปหรือเปล่า ในวันเวลาที่เรา ชัดเจนกับความรู้สึกของเรา ในวันเวลาที่เราเจ็บ ในวันเวลาที่เราทุกข์ ในวันเวลาที่เราเสียใจกับไม่เคยเห็นคุณเห็นค่า ในวันเวลาที่เราทุ่มเท ในวันเวลาที่เราทำเพื่อใครสักคนหนึ่ง ไม่เคยหันกลับมามองซึ่งกันและกัน ในวันเวลาที่เราอาจที่จะเดินไปข้างหน้าของเราสู่เป้าหมายของเราสู่อนาคตของเรา ไพ่วิกตอรี่แห่งความสำเร็จการเดินทางครั้งนี้เป็นพลังงานแห่งการเดินทางของคุณด้วยตัวของคุณด้วยการที่คุณอาจที่จะมองถึงเป้าหมายในอนาคตของคุณในความตั้งใจในความสำเร็จของคุณในการที่เราอาจที่จะอยู่กับตัวเองเป็นพลังงานของการที่มั่นคงในทรัพย์สินเงินทอง อนาคตของเรานะครับ เป็นไพ่ของ The High Priestess เป็นพลังงานของการดูแลและเอาใจใส่ตัวเอง หรือตกอยู่ในสถานการณ์เป็นรองเขาก็ได้ เป็นพลังงานของคนที่รักความสวยความงามนะที่เป็นพลังงานการดูแลและเอาใจใส่ตัวเอง เห็นในตัวในความรู้สึกของเราเองนะครับ เป็นไพ่ของจัสติกความกฎแห่งความยุติธรรมนะ เป็นกฎแห่งความยุติธรรม ความยุติธรรมยุติธรรมเสมอนะครับ เป็นไพ่แห่งการมองถึงอนาคต เป็นไพ่แห่งการ ปล่อยกับความรู้สึกต่างๆ มีคนที่เป็นฝ่ายที่จะต้องรู้สึกถึงความ เจ็บแล้วก็ได้นะอาจที่จะเป็นฝ่ายเขาที่จะต้องรู้สึกถึงผลแห่งการเจ็บความทุกข์ความเศร้าและความเสียใจ ในวันเวลาที่คุณเข้มแข็งกับตัวของตัวเอง strength ความเข้มแข็งในตัวของคุณ การดูแลของคุณ การปกป้องของคุณ เป็นคนที่แกร่งในหัวใจนะ Strength เนี่ยเป็นคนที่ปกป้องคนที่และดูแลและเอาใจใส่คนที่รักนะครับ เป็นไพ่พลังงานของการเดินจาก Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้า ความมีเซนส์ความมีลางสังหรณ์ Queen of Swords ราชินีแห่งลม เป็นพลังงานของแววตาที่เด็ดเดี่ยวแววตาที่ชัดเจนกับความรู้สึก กับความเข้มแข็งและความเด็ดเดี่ยวในตัวของตัวเองนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่ความเก่งของคุณ การที่คุณอาจที่จะมีพลังงานของความมีสัมผัสและความรู้สึกพิเศษ มีพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะเหมือนมีพลังงานของการนำทางของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พบเจอคู่คนที่เคยอธิษฐานร่วมกันมา พบเจอคนที่ มีสัญญาซึ่งกันและกันนะจะมีไพ่แห่งการที่เราอาจที่จะ เป็นอนาคตกันและกัน มีการพูดคุยถึงเรื่องอนาคต การวางแบบแผนการวางเป้าหมายให้กับตัวของเราเองนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่มีคนที่จะเข้ามาพูดคุย นะ เป็นเหมือน คู่สัญญากันมานะครับอของชาวธาตุ ดินนะครับอ ขอดูไพ่พลังงานสรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดิน ขอไพ่พลังงานสรุปและแนะนำนะครับ เป็นไพ่ของ The Hierophant การตื่นรู้ความเป็นอิสระในตัวของตัวเองในรอยยิ้มของคุณ ความสุขของคุณนะครับ เป็นพลังงานการที่มีสติ เป็นไพ่แห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ คุ้มครองนะครับ เป็นไพ่ของ The Empress การดูแลและเอาใจใส่ตัวของตัวเอง ตัวของคุณก็ได้นะ เป็นพลังงานการดูแล นะเทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสนะครับ เป็น The Hangman ในวันเวลาที่คุณวิ่งตามใครสักคนหนึ่งกับไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่คุณนิ่งเนี่ยจะมีคนที่วิ่งตามหาหัวใจของเขาในความรู้สึกต่างๆของเขานะครับ เป็นไพ่แห่งการที่อยากเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นเรียนรู้ซึ่งกันและกัน The World เป็นพลังงานของไพ่เมเจอร์ใบสุดท้าย เป็นพลังงานของ การที่เราสิ้นสุดบางอย่างเพื่อเริ่มต้นสิ่งที่ดีให้กับตัวของตัวเองก็ได้นะครับ เป็นไพ่แห่งการที่เป็นอิสระและความรู้สึกหรือกับประสบการณ์ที่ผ่านมา ประสบการณ์ทำให้เราเรียนรู้และเติบโตไปข้างหน้าของเรานะครับ เป็นไพ่ของจักรวาลนำพา คำสัญญาก็ได้เป็นพลังงานของการดึงดูดจักรวาล จักรวาลจะส่งคนที่ใช่ คนที่เข้ามาดูแลและคอยเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับ การกลับมาคิดการกลับมาทบทวน The เป็นพลังงานของ The Tower ความรู้สึกที่มันยังแตกหักในความรู้สึกอยู่นะ เป็นพลังงานของความอึดอัดโอกาสที่กำลังที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุดิน คุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของตัวเอง เลือกโอกาสและเส้นทางด้วยตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานของการที่สิ่งดีๆ โอกาสใหม่ๆนะ ที่จะเข้ามาให้กับชาวธาตุ ดินนะครับ เป็นพลังงานของความผิดหวัง ความเศร้าความเสียใจ ถ้วยที่มันล้มก็คือความรู้สึกที่มันเสียใจไปแล้วกับความรู้สึกการดูแล การปิดกั้นกับความรู้สึกมีไพ่ของ The Emperor ชาวเมษนะครับ เป็นพลังงานของ The Magician นะ อ่า เป็นพลังงานของความมีเสน่ห์ในตัวของตัวเอง เป็นพลังงานแห่งการวนกลับการหวนคืนก็ได้นะ อ่า เป็นพลังงานของสิบเหรียญ นะครับ เป็นไพ่ของการที่สามไม้เท้าเนี่ย การที่เราอาจที่จะมองไปข้างหน้าของเราแล้วก็ได้นะ มีไพ่ของ The Lover ห้วงแห่งความรัก การเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ของคุณก็ได้นะครับ เป็นไพ่แห่งการพบเจอคู่คนที่มี สิ่งที่คล้ายๆกัน คอยทุ่มเทซึ่งกันและกัน เหมือนมีพลังงานการดูแลและเอาใจใส่ เป็นครอบเป็นครัวความเข้มแข็ง ทางครอบครัวการพัฒนาเริ่มต้นกันใหม่ก็ได้นะครับ หรือคนเก่าๆอาจที่จะอยากที่จะวนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งในความรู้สึกกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ การกลับมามีสติบางอย่างในตัวของเขา การกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในตัวของตัวของ คุณนะที่จะมีพลังงานหรือเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาพบเจอคู่คนที่ พร้อมที่จะ พัฒนาและเรียนรู้ในความรักในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับของชาวธาตุดินนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ